วันนี้เนี่ยจะไปตามหานกเงือกที่เขาพะเนินทุ่ง เอ เค เอ นกกก เดี๋ยวมันจะบินผ่านแถวนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวรอดู ผมจะเจอไหม พอดีเมื่อกี้ถ่ายแมลงอยู่ แล้วก็เหมือนเขาบอกว่าหมีมาแล้ว เจอเม่นอีกแล้ว
มาแล้ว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 
เว้น มาแล้วแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ตัวอะไรนะเปีย
โหลกหน้าผากดำ
หมาม้ายืนสวยเลย
ได้ไหม
ได้
ว้า
ยืน
ว
ยืน ยืน ยืนสวย
โอ้ย น่ารักนะ
ข้างแว่นนะฮะ ตอนนี้เจอนกอะไรบางอย่างอะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ได้แค่เสียง สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้หนึ่งก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนาะ อยู่บ้านกลางแคมป์ไซต์ตรงนี้แหละ วันนี้หนึ่งจะไปตามหานกเงือกที่เขาพะเนินทุ่ง คือนกเงือกในประเทศไทยมีหลายชนิดมาก แต่ว่านกเงือกที่เราไปตามหาวันนี้คือเรียกว่า เอ เค เอ นกกก นกกกเนี่ยก็คือ Great Hornbill ตัวใหญ่มาก ก็คือจริงๆหนึ่งเคยเจอมาแล้วแหละที่เขาใหญ่อะไรเงี้ย แต่วันนี้เราจะขึ้นไปเขาพะเนินทุ่งเพื่อไปหานกกกกัน ก็อยากจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูด้วยว่าแบบว่าเวลาหนึ่งแบบออกมาถ่ายรูปสัตว์ข้างนอกทำยังไงทำยังไงบ้างเนี่ยเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้ว่าหนึ่งก็แบบถ่ายรูปน้องๆสัตว์อยู่แล้วอะไรเงี้ย ดูใน ไอ จี มีทั้งสองอันเลยนี่ ไอ จี นี้กับ ไอ จี นี้ <laughs> ไอ จี หลักก็ลง ไอ จี ถ่ายรูปสัตว์อย่างเดียวก็มีอะไรเงี้ย นั่นแหละทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามหา Great Hornbill กัน อยากให้ทุกคนมาด้วยกัน เหมือนแบบว่าเราไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวรอพวกสมาชิกก่อนว่ามีใครบ้าง แล้วเดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกัน ไป อันนี้คือลุงแวนอาจารย์ของผมเอง
สวัสดีครับ ผมอาจารย์แวนครับ
อาจารย์แวน แวนชัยกันไกรทอง ส่วนนี่คือ แม่
แม่พาลุย
แม่ปัน
แม่อะไรนะ
แม่ปันโว้ย
ส่วนนี้คือแม่ถ่ายลูกเล่นๆแต่ถ่ายนกจริงจัง
เออจะถ่ายนกอะไรนะ
ไม่ได้
เออถูกหลอกมาบอกเขาไป
ตอนนี้เรามาเปลี่ยนรถครับเพราะว่า
ดูสภาพ
เฮ้ย เดี๋ยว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 นะ
สัมภาระเต็มรถเลยอะไรลืมอะไร
ลุงแวนกดผมขอโทษผมผมลืมของ
จ้ะ จ้ะ
กลับมาแล้วครับ
ลืมอะไรสรุป
กลับมาแล้วครับ
ลืมมือถือครับ
ไปแล้ว
ไป ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นเขาพะเนินทุ่ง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 
กุ้งกุ้งรอเราอยู่
ไป เจอกันข้างบน ระหว่างทางอาจจะเจออะไรแปลกๆ เรามีสิทธิ์จะเจออะไรบ้างครับลุงแวนวันนี้
มีสิทธิ์เจอเสือครับ แล้วก็เจอ
สิงห์
สิงห์ครับ แล้วก็ทิง
กระทิงกระทิง
แล้วก็แรด
จริงๆวันนี้ผมตั้งใจว่าอยากจะมาหานกกกมันอยู่ไหม
อยู่
จริงเหรอ
อยู่จ้ะ
มาเราจะพาทุกคนไปดูนกกกกันเดี๋ยวเจอกันข้างบนไป ใกล้ถึงยังครับ
อ๋อ ตอนนี้ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางนะผ่านมาประมาณ
ครับ เจ็ดโล
เขาพะเนินทุ่งอยู่กมสามสิบนะทุกคนตอนนี้เราน่าจะอยู่ประมาณกมสิบห้าผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วเฮ้ยไม่ใช่กมสิบห้าสิเราอยู่น่าจะยี่สิบกว่า
ไม่ไม่ ก็มอที่ ใช่ยี่สิบกว่า
ลมเย็นดิ ข้างบนเนี้ย
ๆโอเค
ฉันว่าน่าจะเป็นเพราะว่าลุงแหวนขับดี
เฮ้ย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 กลับเองเลย
เฮ้ย ลุงใจเย็น ใจเย็น
ก็วันนี้เราจะไป
เป็นภาระให้ทุกคน
นั่นแหละตามที่โอ้โหตอนนี้คือคุยไม่รู้เรื่องแล้วโอเคไปดูทางก่อน
เมื่อเช้าผมเรียกอยู่พักแล้วมันไม่ขึ้นเลยผม
อ๋ออ๋อ
นกนก
ขึ้นไปกินข้าวมันขึ้น
ไอ้นกกกมันอยู่ไหม
ฮะ
นกกกอยู่ไหม
นกกไม่อยู่เพราะลมมันแรง
อ๋
อ๋อลมมันแรง
ลมมันแรง
อ
อ่าวสวยแล้วไง
โอเค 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 ขอบคุณมากลุง
ลาก่อนลูก
ลาก่อย
ลาก่อน
ลมมันแรงเหรอแล้วพรุ่งนี้มันมาวะเนี่ย เดี๋ยวเอ้ย
มาพี่หนูบอกมาก็ลุงเปียกก็มาแป๊บเดียวเขาไม่รู้หรอกมันมากินแล้วก็ไปไงเพราะลูกมันไม่มีแล้วไงถ้าแห้วอ่ะก็ไปอยู่เนี่ยตอนเช้าก็เลยเดินขึ้นไปทุ่งหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา
ที่เราพาขึ้นไปอ่ะข้างบนของเราทุ่งสามนะที่เดินขึ้นไปของทุ่งหนึ่ง
อ๋อ ครับ
เนี่ยมันชอบมาแถวนั้น ตอนเช้ามันจะบินพาลูกมาหาพวกกิ้งก่าหาอะไรกินแถวนั้น
แต่มันบินผ่านกันวันนั้นบินผ่านกันแบบ
เออเออไม่งั้นก็เนี่ยไปนั่งตรงนั้นน่ะก็ได้มันจะบินอยู่งั้นน่ะมันมีสองครอบครัวเห็นไหมล่ะวันนั้นเห็นไหมไอ้ไอ้สามตัวนั้นก็อีกครอบครัวหนึ่งแล้วสามตัวนี้ก็อยู่บนต้นไทร
ใช่ใช่ อะไรนะครับลุง
นกเหยี่ยวอะไรไม่รู้ เหยี่ยวหรือว่านู่นน่ะ
เหยี่ยวอะไรวะ
เห็นปะเห็นปะ
ไม่เห็นเลยครับลุง
มันอยู่บนยอดเขาด้านซ้ายมือมุมมองมองเฉียดไอ้กอไผ่ไปเนี่ยเนี่ย ยอดเขาอ่ะ รถมาแล้วถ่ายอ่ะถ่าย
อือหือ
ไปแล้วค่ะ
สองที
ไกลมากยกเกี่ยว
เปิดขอบหมดแล้วก็ยังมองไม่เห็น
โอ้ไม่แทบไม่เห็นเลยเลยเอาไว้ว่ามันคือเหยี่ยวแล้วกัน
เหยี่ยวดำดำอ่ะ
อ่าเหยี่ยวดำแล้วกัน
เหยี่ยวดำใช่
เหยี่ยวดำดำอ่ะ
เพราะว่ามันมืด นี่นี่ทุกคน ไอเหยี่ยวตัวเมื่อกี้แหละเนี่ยไปถ่ายอีกมุมหนึ่ง ถึงเขาพะเนินทุ่งแล้วทุกคนแต่ว่าเขาเจอข้างดำถ่ายข้างดำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน ตรงนู้นนะมีข้างแว่น ไปอยู่บนหลังคาซะแล้ว
ขนาดหนอนยังรักเลยอ่ะ
คนมันรักสัตว์อะนะ
อ่าดูดิมันไม่ยอมไปเลยอ่ะ
เฮ้ย
มันจะอยู่กับแกอ่ะ
เพราะว่าเราน่ากินกว่าใบไม้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
ยังไม่เจอตัวอะไรเลยนอกจากข้างแว่นตอนนี้
นอกจากบุง
อ่าโอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาพะเนินทุ่งกันแล้ว ก็คือเนี่ยตรงนี้จะมีจุดกางเต็นท์เนาะแล้วก็มีแบบสำนักงานของแบบพวก National Park อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาพักกันตรงนี้ก่อน เมื่อกี้กินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็ถ่ายข้างแว่น เมื่อกี้ข้างแว่นก็เลยมาก็เลยรีบวิ่งไปถ่าย เดี๋ยวลองไปหาอะไรถ่ายดูแถวนี้อาจจะต้องพักก่อน คือผมอยู่ที่เนี่ยประมาณสามวันนะ ต้องรอดูว่านกกกมันจะมาไหม ถ้านกกกมาก็ถือว่า success แต่ถ้านกกกไม่มาก็คือถ่ายอื่นเล่นไปแล้วกัน <laughs> ไป
ถ่ายข้างๆก็ได้หรือข้างหน้าก็ได้แต่ว่าไม่ไม่อยากให้ถ่ายข้างหลัง
เอาเลยครับ ดูมุมก่อนดูมุม ดูเมื่อกี้มันยังแบบไม่หงอยเหงาอ่ะ
ครับ
นะเนี่ยอ่ะตั้งแล้ว
อ่ะ
เอ้า มีตั๊กแตนอีกตัวแถม
อะไรอะลุงแวนตัวเนี้ย
ตัวแปลกมาก
อืม
ตั๊กแตนโยงโย่
ใช่
ผูกโบทัดดอกจำปา
ใช่
เอานี่ตัวอีกตัว
ตัวเนี้ยโคตรพี่ต้องถ่ายนะตัวเนี้ยผมเกิดมาไม่เคยเห็นเลย
ตัวไหนพี่แล้วกล้ามมันอยู่ไหนกล้ามอ่ะ
กล้ามอยู่บนนู่น มันชอบอันนี้เดี๋ยวก็ดูนะตั้ง เออตั้งละ เออเออ หัวตั้งเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวพอดีเมื่อกี้ถ่ายแมลงอยู่ แล้วก็เหมือนเขาบอกว่าหมีมาแล้วหมีมันจะมาแบบหลังไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวไปถ่ายหมีกัน เปลี่ยนเลนก่อน
There is one putting tree up there. Did I check?
สรุป ไม่มีหมี หมียังไม่มา ตอนนี้มาที่ อีกที่หนึ่งนะ เป็นหน้าที่พักของเรา แล้วก็นี่ตรงเนี้ยสวยมากเมื่อกี้มีลำแสง เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู ตอนนี้มันแสงมันรั่ว เดี๋ยวกล้องมาถ่ายดีกว่า ตอนนี้เราถ่ายแสงกันอยู่ แสงลงตรงเนี้ย แต่ว่ามันมองยากอะ มีนกเลยทุกคน มีนกอยู่ตรงแถวๆเนี้ย เดี๋ยวลองส่องดูก่อนว่าคือนกอะไร ได้ยินเสียงไหม ทุกคนตอนนี้ก็ ได้ยินเสียงนกเงือกสีน้ำตาลนะ ก็เดี๋ยว รอดูว่ามันจะออกมาไหม
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ย
ลุงแวน นี่เหมือนเสียงอะไรครับ
เสียงกล้องปลา
ไอ้ไอ้ตรงนั้นคือตรงที่เรากินข้าวครับ
ใช่
สรุปก็คือแฮว
แห้ว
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 <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้อาจจะเจอ
คืนนี้น่ะวันนี้น่าจะแบบพักผ่อนตาม
นกกก
ไม่แห้ว
อัธยาศัย
กินน้ำกันดีกว่า
พักผ่อน
กินน้ำดีกว่า
<laughs> ไปกินน้ำไปกินน้ำดีกว่าอยู่น้ำคอแห้ง
น้ำอะไร
พอแห้งก็แห้ง
ไป พักผ่อน ว่านกไม่ออกแล้ววันนี้ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูหมีกัน เขาบอกว่าหมีมาหมีมาก็ไปดูหมีไป เห็นหมีไหมครับลุงแวน
เห็นหมีครับ
<laughs> ทิ้งเลยครับทิ้งเลย
โทรศัพท์ไว้เลยนะ
ดูหมีกันไปดูหมี ดูหมีเห็นหมีไหมครับไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
อยู่นะอยู่เนี่ย
อยู่อยู่
ทุกคนตอนนี้เราก็ เจอหมีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปหมีกันเนี่ย อินเสิร์ตให้ดู เนี่ยหมีเนี่ยหมี หมีมาตรงนี้เลยคือมันก็มากินเศษอาหารแหละ อ่ะ เจอเม่นอีกแล้วไปแล้วเหรอ
ไปแล้วค่ะ
มัวแต่ถ่าย เม่นไปแล้ว
มาแล้ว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 
เว้น เอามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็ว ก็คือไม่เห็นอะไรเลยนะ
เดี๋ยวเราอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง นะเราต้องถ่ายพยายามถ่ายไกลๆแล้วก็รักษาระยะห่างเอาไว้
ไม่เหลืออะไรถ่ายแล้ว
วิดีโออย่างเดียวแล้ว ได้อยู่โทนี่สู้ๆ
โทนี่สุดๆน้องตกใจ น้องหยุดกระทันหัน
รีโฟมวิ่ง
วิ่ง วิ่งหนี
อ่ะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะเพราะว่าวันนี้มืดแล้วแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามหานกกกกันต่อว่าจะเจอไหม ไปเจอกันพรุ่งนี้ อันนี้เช้าที่สองนะเดี๋ยวเราก็จะมาเฝ้านกกกกันเมื่อเช้าได้ยินเสียงร้องแล้วแต่ว่ายังไม่เจอตัวตื่นไม่ค่อยเต็มตาเลยวันนี้ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเต็มตาหรอกเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวมันจะบินผ่านแถวนี้แหละ คิดว่าคาดว่ามันจะบินผ่านแถวนี้ นี่เราตั้งกล้องรอกัน เดี๋ยวรอดูแต่ว่าเดี๋ยวรอดูผมจะเจอไหม เนี่ยมันอยู่มันอยู่ตรงนี้นะ
ต้องตาม
มองไม่เห็น
ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นไต่ขึ้นแล้วเตรียมนะเตรียมนะ
ไปแล้ว
นู้นนะต้นนอกนะ
เอ้า
ไปไหนแล้วอ่ะ
ล่วงลงไปแล้ว
ไม่รู้ มันไม่หันหน้ามา
โดดลง ตามตาม
เมื่อกี้มันข้างกระโดดเลย ข้างโดดไปไหนนะฮะ ไปเปลี่ยนเลนมาเนี่ย ไปแล้วเนี่ย
พุ่งได้เปล่าเป็นอย่างนี้ทุกรอบ
ไปเปลี่ยนเลนมาเนี่ย
มาแล้วตัวน้อย
ตัวจิ๋วโอ้น่ารัก มันหันมามองกล้องเลย อ๋อไม่โดน
กลัวกลัว
กลัวไม่กล้าปล่อย
พบปะประชาชน
ผมอะผมมาแล้วลุงพูดโอ้ย เยียวเยียว
ไหนคะ
น่ามันยอดทุ่งหนึ่งเห็นไหมน่าบินร่อนอยู่บน นั่นน่ะ ร่อนอันนี้ นี่นี่โผล่นี่ละ
เมื่อกี้ถ่ายข้างแว่น เสร็จแล้ว
ได้ข้างแว่นไหมเฮ้ยทำไมชุดมันตลกยังวะ
เมื่อกี้นะเปียบอกว่ามีอะไรวะ
จะสวย
มีลูกอะไรสุกไม่รู้ น่าจะมีนกอยู่
น้าเปียบอกว่ามีนกพลดกเหรอ
นกโพระดก จริงๆหลักการการหานกหรือหาสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องดูว่าคือเขาต้องหาของกินใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องหาต้นไม้ที่มีแบบของกินให้เขาก็คือลูกไม้หรือ หล่นไม่ไกลต้นด้วยนั่นแหละแล้วก็อะไร
อาจารย์ไม่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีสัตว์มาให้เราถ่ายเองเราต้องไปหาต้นไม้ที่มันมีลูกต่างๆต้นไหนอะ
ต้นไหนไม่รู้แกขึ้นมาเนี่ยแกรู้ไหมเนี่ย
ตัวอะไรนะเปีย
โหลกหน้าผากดำ
โพระดกหน้าผากดำ
อ้าวหันหน้าไปแล้ว
รอมันอยู่เมื่อกี้นกโดนข้างไล่ไป แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนกมันจะกลับมาเพราะว่าต้นนี้มันมีลูกสุกอยู่
ก็จ้องมอง เออมา
เอาเลยเอาเลยพี่ก่อน
เอาข้างมาไล่แล้วข้างมาไล่อีกแล้ว
มากมากเลยครับ
ไม่เป็นไรครับข้างมาไล่
เยอะเยอะกันขนาดนี้เลย
เมื่อกี้ก็ถ่ายนกพลดกเลยนะพลดกหัวดำนะมีสองตัวแล้วก็พอดีมีนกหัวขวานอะไรไม่รู้มา แล้วก็โดนพลดกตีเพราะว่ามันจะแย่งที่หาอาหารกันอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็จบอีเวนต์นกพลดกเมื่อกี้ละ ก็เดี๋ยวนั่งพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวไปหาตัวอื่นถ่ายต่อ
เข็นดู
อะไรกัน กำลังจะพูดเลยอะไรอะไรนะครับ เข็นดงอ่ะไปไป ไปแล้ว เมื่อกี้นะครับเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นมีนกเงือกกามช้างบินผ่านตรงนี้ ประมาณ หลายตัวพอดีว่าเรามาไม่ทันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะยืนรอตรงนี้แหละจนกว่ามันจะบินอีก
ไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ ที่นี่อร่อยค่ะกินแล้วหยุดไม่ได้พี่
อ๋อมีสิบตัวเลยนี่อย่างนี้ทุกคน
เป็นสิบอ่ะ
บินผ่านอย่างนี้ มันก็บินไปกลับ รอบหนึ่งแล้วแล้วเดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้แหละเผื่อมันจะมา <laughs> ถ้ามานะ ถ้ามาอีกทีนะกลับไปซื้อหกร้อยเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เพราะตอนนี้ ต้องใช้ไสยศาสตร์แล้วนกเงือกอะไรก็ได้ตอนนี้ <laughs> ขอให้เจอนกเงือกสักตัวหนึ่งอะตอนแรกนกกกใช่ไหมตอนนี้เงือกอะไรก็ได้แล้วมาสักเงือกอะเราจะได้รู้สึกว่าเทปเนี้ย success ไม่งั้นเราจะไม่มีนกเงือกให้ท่านผู้ชมดูเลยเออลืมลืมขายกล้วย นี่ทุกคนกล้วยบนพะเนินทุ่งอะอร่อยมากซื้อไปฝากที่บ้านได้ใครมาเที่ยว
ถุงละสี่สิบบาท
แต่ถ้าบอกว่าเป็น เอฟ ซี ช่องเราเนี่ยมาบอกรู้จักหมอ nengnn ค่ะเนี่ยเขาจะคิดห้าสิบ <laughs> ทุกคนเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายดูนะคือนกเงือกบินผ่านแต่ว่านึกว่าเหยี่ยวมีนกเงือกกามช้างบินผ่านเดี๋ยวแบบอินเสิร์ตรูปไปดูเดี๋ยวอ่ะ กามช้างนี่แล้วก็
เห็นไหมนะ
นี่
โอ้
นี่ถ้าได้นกกกก็ดีแต่ว่าวันนี้เราก็เออเห็นนกกามช้างบินแล้ว
อย่างน้อยสักเงือก
อย่างน้อยก็มีสักเงือกหนึ่งให้ทุกคนดูอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะเฝ้าอยู่ตรงนี้แหละจนกว่ามันจะมาแล้วก็เดี๋ยวมีสมาชิกมาเพิ่มด้วยอีกสองคนกำลังขึ้นมา เขาพะเนินทุ่งก็เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักแต่ว่าตอนนี้ได้นกเงือกแล้ว นกเงือก นกเงือกโอ้ยมีความสุขเว้ย
นี่เป็นบ้าจ่างครับของที่หากินยากแต่ถ้ามาพะเนินทุ่งก็จะหาไม่ค่อยยากเท่าไหร่ มันเป็นของประจำ
หากินยากเพราะว่าอะไรครับ
ไม่ทำ
ถ้าทำก็หากินง่าย
คนทำนะครับพี่เปิ้ลหากินยากนะถ้าไม่ขึ้นมาพะเนินทุ่งอดกินโอเคสวัสดี
สวัสดีคุณพูด
พักผ่อนเพื่อเป็นการ celebrate ให้กับการปิดเทปของผมกินมาจาก
ยังไม่ปิดสีเสือดำยังไม่ได้เลย
ต้องบนอะไรอีกไหมเนี่ยพี่เปิ้ล
เอางั้น
เสือดำอ่ะ
ลุงแวนก็บนนะที่หน้าศาลบนไก่ต้มแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็พวงมาลัยเหล้าแล้วได้ทุกครั้งใช่เพราะว่าครั้งแรกที่น้องแวนได้บนเลย จนจนห้าโมงแล้วมันไม่มาบนเลยมันมาห้าโมงสี่สิบ แล้วมันบินกลับไปหกโมงสี่สิบอยู่ให้ถ่ายชั่วโมง
อันนี้คือเป็น masterpiece ของผมที่ผมอยากได้ที่สุดเลยนะลุงแมนไอ้นกเงือกคอแดงเนี่ย
แล้วปีหน้ากัดให้
<laughs> อยากเจอมากเลยผมรู้สึกว่ามันแบบมันสวยอะ กินบะจ่างก่อน
กินบะจ่างก่อนไปไป
ยัง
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 ยังไม่เอาออก
ยังไม่ปัดให้อีก ยังไม่ปัดให้อีก
มันไม่ชัดอ่ะ
เฮ้ยเอาออกดิเอาออกดิเฮ้ย
เอามาดิมาดิ ไม่ ต้องเป็น
ออกยัง
เอา
ถ่ายวิดีโอแล้ว ทากครับ
ดึบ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 กำจัดบุ้งไปแล้ว
กลางวันแบบนี้จะเจอยากนะแบบนี้จะเจอ
แล้วก็มีทากเข้าป่ามันก็อย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะมีสัตว์ต่างๆนะก็ต้องระวังด้วย มีสมาชิกมาเพิ่มเป็นอาจารย์ของผมเอง อันนี้คืออาจารย์ที่แท้จริง <laughs> อาจารย์ที่แท้จริงชื่อป้าปุ๋ยนะครับส่วนคนนี้
โดดโดด โดดป่า
ฝ่ายเทคนิค เป็นอาจารย์ของผมเป็นคนหนึ่งเหมือนกันลุงวิน
โอเค เออ ที่แท้จริงป่ะ
แท้จริงด้วย
เออ ส่วนอาจารย์คนนี้
อาจารย์คนนี้เป็นอาจารย์ไม่ใช่ด้านถ่ายรูปเป็นด้านอื่นน่าใช่
ปลอม อ่าด้านอื่น
เราก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละทุกคนไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าเราก็รอถ่ายรอดักนกถ่ายไปเรื่อยๆ
คือหน้าที่ไม่ได้ทำอะไรค่ะ หน้าที่ก็คือกดดันลูกศิษย์ถ้าถ่ายไม่ดีก็คือไม่ผ่าน
ถ้าเคยเห็น
ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วทุกคนเรายังรอนกเงือกอยู่ถ้าเกิด
ดูนกเงือกดูชะนีอะไรเงี้ย
เย็นนี้เดี๋ยวมีบินผ่านจะถ่ายอีกรอบนึงแล้วก็เตรียมตัวกลับไปนอน
ใส่ อย่างเมื่อสองอาทิตย์ต้นมาบ้านสุกเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาดูอีกทีหนึ่งว่าแบบมันจะมีมาอีกบ้างไหมเพราะว่าที่เราได้ไปเมื่อกี้มันตัวเดียวแล้วก็มันไกลๆก็เป็นตัวเล็กๆอะไรเงี้ยรอดูนกเงือกต่อ
มาทั้ง หลายอย่างเลยนะ ใช่ตรงนั้นก็มีแดดไงโพรงนั้นน่ะ
ถ้าน้ำแวนลงไปนี่แปะเลยนะ
จ้าเลย
หมาไม้ยืนสวยเลย
ได้ไหม
ได้
ว้า
ยืน
ว
ยืนยืนยืนสวย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
อ่ะเมื่อกี้เราถ่ายหมาไม้ไปคือถ่ายทั้งวันอ่ะคือทุกคนอ่ะดูสลับไปอย่างงี้นะมัน <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากหรอก ตอนนี้นะเราก็ย้ายมาที่จุดชมวิวเขาพะเนินทุ่งนะทุกคนเมื่อกี้ตรงนั้นเรารอนกเงือกไงจนแบบว่าเรามันน่าจะไม่มาแล้วแต่ว่าตรงนี้เราจะมารอนกเงือกอีกทีหนึ่งเผื่อนกเงือกบินผ่านตรงจุดชมวิวนี้เราจะได้วิววิวเทพเลยเนี่ยดูวิวดูวิวคือถ้านกเงือกบินนกเงือกบินนี่นะ ป๊าดเนี่ย เท่เลยเท่เลย ทุกคนกำลังถ่ายรูปเป็นอย่างแข็งขันนะ ส่วนอาจารย์ท่านอาจารย์
เออ
<laughs>
ถ้าไปเจอนกเทพกำลังจะเข้านะเราไปต้องไหว้นี่ชิบหายเลย
ท่านอาจารย์วิน
ปกติดังกว่านี้อีก
ทุกคนวันนี้เราจะลงจากเขาพะเนินทุ่งแล้วก็เดี๋ยวไปรอนกเงือกอีกสักถึงประมาณเที่ยงเที่ยงแล้วก็เดี๋ยวลงจากเขาพะเนินทุ่งแล้วเพราะว่าวันนี้ต้องกลับกรุงเทพแล้ว แล้วก็ตามหานกเงือกประมาณนี้แหละทุกคนตอนนี้ดูวิวไปก่อน เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปไอ้ตรงใกล้ๆที่พักนี่แหละต้องไปนั่งเงียบๆแล้วก็เดี๋ยวมีอาจจะมีนก เดี๋ยวดูก่อนแต่ตอนนี้มีชะนีแน่ๆตอนนี้ <laughs> แต่ไม่ได้เรียกฉันเนาะโอเคไม่น่าเรียกฉันละ <laughs> ตอนนี้เจอนกอะไรบางอย่างอะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ได้แค่เสียง อยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวลองส่องดูแล้วกัน เมื่อกี้เจอนกเขียวๆตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่านกอะไร <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะไปถาม แวนก่อนว่านกอะไรก็คิดว่านี่น่าจะไม่มีสัตว์อะไรถ่ายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลองไปรอนกเงือกอีกทีแล้วก็เดี๋ยวจะลงจากเขาพะเนินทุ่งแหละมันทุลักทุเลนิดนึงนะทุกคนคือการทำ vlog ไปด้วยแล้วถ่ายรูปไปด้วยเนี่ยมันคือที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยอยากจะทำเพราะว่ามันยากแต่ว่า <laughs> ก็คืออยากลองดูอะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเทปแบบ อี พี ศูนย์ไงที่เนี่ยตอนเนี้ยคือประมาณแบบสิบองศาอะไรเงี้ยนะคือหนาวเลยแล้วก็แบบว่าประกาศเข้าหน้าหนาวแล้วก็มาเที่ยวกันได้อากาศเย็นมากเย็นกว่ากรุงเทพเยอะ
ตายเลยเนี่ย ตีกันแล้วอุ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเตรียมเตรียมโอ้ยคู่คู่ขี้ขี้มาแล้วมาแล้วอันนี้ไปลงได้เลยนะว่านกสุดยอด ไวสมอล
ใช่ยอดไม้เลย
ใช่
โอ้น่ารักโคตรดูมันหน้ามาตรงๆหน้าเหมือนไอ้นี่เลยลูกเพนกวินอะ
เมื่อกี้ก็ถ่ายนกตั้งล้อนะมันกินดอกจำปีแล้วก็แซวสีเทาน่ารักอยู่เป็นเหมือนเพนกวินตอนนี้ก็เดี๋ยวได้เวลาลงแล้วเดี๋ยวลงไปกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวไป ดูนกเงือกอีกสักสองชั่วโมงแล้วก็ค่อยลงจากเขาพะเนินทุ่ง กลับมาอยู่ที่เดิม ที่เดิมแท้ๆ ก็เดี๋ยวเนี่ย เหมือนเดิม รอฟิว ตามหาสัตว์น้องสัตว์อะต้องใช้ความอดทน นี่ก็ได้ยินเสียงนกกกร้องนะทุกคน ฮะ จะรอดูว่ามันออกมาไหม ถ้าออกมาก็ ถือว่า สักเซส นู่น ไปแล้ว เมื่อกี้เจอเหยี่ยวอะ แต่ว่าเล็กมากตัวเท่าเป็นผงเลยเดี๋ยวรอนกเงือกต่อ
โน่นโน่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นี่มันคืออะไรคะ
น่าจะเหยี่ยว หัว หัวแรดเนี่ยหัวแรดเนี่ยเหมือนนกกกบ้านเราอ่ะอืม
เราต้องลงจากเขาพะเนินทุ่งแล้วมันมีเวลาขึ้นลงอยู่ ก็เมื่อกี้เจอนกเงือกกรามช้างอยู่ฝูงๆใหญ่แต่ว่ามันไกลมากไกลลิบๆรูปมันไม่ค่อยดีหรอกแล้วก็นกกกก็ยังไม่ออกได้ยินแต่เสียงแต่ต้องลงแล้วทุกคน เมื่อกี้เราก็เจอนกพลดกเจาะรังมดนะลุงแวน
เราไม่ค่อยเจอแบบนี้ สักเท่าไหร่หรือว่าไม่เคยเจอเลยด้วยซ้ำครับ ปกติมรดกจะเจาะกับต้นไม้ที่ผุๆหรือต้นไม้ที่มีเนื้ออ่อนก็จะทำรัง แต่ว่าครั้งนี้มาเจอกับรังมด ก็แปลกดีครับค่ะ
อันนี้เป็นพลดกชนิดไหนคะลุงแอน
พรดกคางแดงครับ ก็เป็นนก ที่อยู่สูงก็หายากเหมือนกันหมายถึงว่าเขาจะอยู่แนวสูงๆเนี่ยครับ
happy อะ happy
happy ครับ
ก็คือทริปนี้
โอ้ละ
happy แล้ว
ละ
เออ happy ตอนนี้เองอะนะ
ตั้งแต่ตั้งแต่วันมาเลยไหม
จริงจริง จริงๆมันก็ happy แล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้มันแบบ ปิดได้ดีมาก
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
ครับผมไปกัน
อ่ะทุกคนวันนี้เราก็ <laughs> ลงมาจากเขาพะเนินทุ่งแล้ว แล้วก็มันก็เป็นการผจญภัยอย่างหนึ่งเนาะแบบว่าก็ขึ้นไปหาน้องๆถ่ายรูปถ่ายรูปเราก็เจอตั้งหลายตัวเจอทั้งแบบเจอหมีเจอเม่น เจอหมาไม้ เจอนกต่างๆ แล้วก็เราก็มีนกเงือกกามช้างเนาะที่เราแบบว่า <laughs> ได้จริงคือถึงแม้ว่าทริปนี้เราอาจจะไม่เจอนกกกเนาะแต่ว่าเราก็เจอตัวอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนกกกเนี่ยขอติดไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยว <laughs> เราจะมีมาซ้ำเราติดตามคลิปหน้าถ้ามันมีนะจะมาตามหานกกกให้ได้ คือนกเงือกเนี่ยมันเป็นนกที่แบบเหมือนบ่งบอกความอุดมสมบูรณ์ของป่านะป่าไทยเนี่ยยังมีนกเงือกอีกหลายชนิด ก็คือมีทั้งหมด สิบสาม ชนิด ผมคิดว่าผมอยากจะตามเก็บให้ครบทุกชนิด ก็เดี๋ยวรอดูว่า ไปเรื่อยๆ อี พี อี พี มันจะมีตัวนกเงือกที่เทพๆอยู่ที่มันยากๆอ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปตามเก็บกันถ่ายทำลำบากเหมือนกันเพราะว่าการถ่ายรูปไปด้วยถือกล้องถ่ายไปด้วยต้องวางนู่นนี่อะไรเงี้ยคือไม่รู้สวยไหมนะที่แบบ ได้ถ่ายให้ดูอะไรเงี้ยแต่ว่าจะพยายาม วันหลังเอาตากล้องมาดีกว่า <laughs> ก็ปิดคลิปแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อะไรให้ด้วยใครชอบหรือว่าใครอยากให้ไปตามหาตัวไหนอยากเห็นตัวอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เราไม่ได้เป็นแบบ นักถ่ายรูปที่แบบว่า professional จัดๆเราไม่ได้เป็นนักเดินป่า professional อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบเป็นสมัครเล่นนะตั้งใจมีความพยายามที่จะตามหาให้ได้ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดี บ๊ายบาย